เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่อง GOLFMINITV อยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลยไม่ถึง10นาทีครับไม่ถึง5นาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับก็บอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับ20 บาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก IG มาได้นะครับผมเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน QR code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับบ๊ายบายครับผม
เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับ ตอนนี้อยู่กันในเกม Battle of Warship นะครับผมรู้ว่าหลายๆ คนรอเกมนี้อยู่ แต่ว่าผมเพิ่งได้มานั่นเองนะครับผมดูทางด้านเงินได้นะครับ คือผมเพิ่งโหลดมาเลยนะครับ rank หนึ่งแล้วก็เป็นแบบว่า player ไก่ๆด้วยนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับสามารถที่จะ เพิ่มเงินได้ แต่ว่าอาจจะไม่สามารถล็อกอินได้นะครับ เพราะว่าเป็นตัวเกมแยกจากตัวเกมหลักนั่นเองนะ เอาไว้ทดลองแบบกันเฉยๆนะครับผมแต่ว่าน่าจะออนไลน์ได้นะผมคิดว่านะครับผมเดี๋ยวผมไปสอนวิธีการเพิ่มเงินก่อนนะครับสำหรับการเพิ่มเงินของเกมนี้นะครับผมเราให้เราไปที่ ตรง shop นะครับ ตรง shop อ่ะเออนั่นแหละนะครับผมอ่ะสมมุติว่าเราอยากเพิ่มโกนะครับ หรือว่าเพิ่มทองนั่นเอง ให้เรากดไปได้เลยนี่ ดูนะครับ ดูทางด้านขวาบนนะครับผม นี่ครับจาก 70,000 ไป 98,000 แล้วนะครับนี่เราสามารถกดแพ็ค ที่แพงที่สุดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอกดไปสักร้านหนึ่งแล้วกัน อ่ะดูนะครับ นี่คือการเสกเงินนั่นเองนะครับผม นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เอาได้ทีละ50 ล้านเลยกดได้รัวๆเลยนะครับ ตรงนี้ ปั๊บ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 อ๋อตรงนี้ใช้ทองแลก ตรงนี้ใช้ทองแลกนะครับ โอเค ขอกดไปสักนิดนึงแล้วกัน เอาตังค์ไม่พอ นี่ครับ กดได้รัวๆอ่ะประมาณนี้ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะใช้ไม่หมดกันแล้วแหละนะครับผมขอกดไปสักร้านหนึ่ง หรือว่าจะเอาไปทำ ปกคลิปอะไรสักประมาณนี้นะครับผม อ่ะ นะครับสำหรับวิธีการอัปเกรดก็คุณผู้ชมที่เคยเล่นก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าอัปเกรดยังไงนะ แต่ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ แต่ผมว่าจะอัปเกรดให้ดู เนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันมี ให้ซื้อเรือใหม่หรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมขออัพไอตัวนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกัน นี่นะครับ ประมาณนี้เลยไม่รู้ว่าจะมีคุณจะมีท่านผู้ชม หาเล่นกันหรือเปล่าหาโหลดกันหรือเปล่านะครับผมก็เอามาแจกไว้แล้วกันนะครับเผื่อว่า จะมีคนเล่นกันอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อใช้ตังค์ปลดล็อกนะครับ โอเคก็เรียกประเทศไทยในช่วงนี้ยิ่งมีสงครามกันอยู่เราต้องแบบ เอ้าไม่มีไทยเหรอเอาดี มีโจรสลัดด้วยครับ ไม่มีประเทศไทยว่ะ โอ้แย่เลยครับ จบเลยหรือว่าประเทศไทยเราไม่มีเรือรบ อ่ะงั้นเราเป็นโจรสลัดแล้วกัน <laughs> เราเลือกเป็นโจรสลัดแล้วกันนะครับ ไม่มีไทยงั้นเหรอ นี่คืออะไร วะธงชาติวะสีแดงดิ เอาเป็นตัว X แล้วกัน แล้วก็มีลายของเรือด้วยครับนี่ลายทหารไทยปะเนี่ย เอาลายนี้แล้วกันนะครับ ว้ามีธงมีตาสัญลักษณ์ด้วยครับ ของเราเป็นอันไหน เป็นอันนี้แล้วกันคุ้นเคยดีนะครับผมอ่ะ ประมาณนี้นะครับผม custom โอเคอันนี้ไปแล้ว store นี่ไงมีเลือกเรือด้วยครับโอ้โห เรือที่แพงที่สุด เราสามารถซื้อได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองซื้อดูนะครับอ๋อ เหมือนประเทศเราไม่มีเรือรบหรือเปล่าแต่ว่า หรือว่ามีแต่ว่าเขาไม่ได้เอาใส่เข้ามาไม่รู้เหมือนกันนี่ครับ นี่อ่ะดูก่อน เมกา นี่ ประมาณนี้นะครับ มันดูยังไงว่าอันไหนมันเก่ง อ๋อนี่มี stat อยู่นะครับ stat มันก็พอๆกันนะ5 ดาวอ่ะ ของญี่ปุ่น Open มีให้เปิดกล่องด้วยนะครับ Premium Legend งั้นเราเปิด Legend ไปเลยได้ไหม แพลตินัม โอ้ แปลว่าเหรียญแปลว่าอันนี้เราก็สามารถรับได้นี่นะแพลตินัมอ่ะ แพลตินัมเราซื้อได้เหมือนกันนะครับ ปรับเข้ามา นี่ประมาณนี้นะครับ1,000 กล่องเหรอ มันออกได้ไหมเนี่ย1,000 กล่อง เดี๋ยว1,000 กล่องแล้วจะเปิด เสร็จกี่โมง เปิด 100% ไป เปิดเสร็จกี่โมงครับ เพิ่มก่อนครับเพิ่มได้นะ นี่ครับ เดี๋ยวขอลองไปเพิ่มข้างนอกหน่อย ไม่แต่มันไม่มีให้เพิ่มตรงหน้าจอตรงนี้เนี่ยครับผมแปลว่ามันน่าจะต้องเพิ่มตรงนี้เอา เปิดเสร็จกี่โมงครับเอาดีอ่ะ เปิด โอ้ได้โก 2,000 อ่ะโอเคครับประมาณนี้นะครับสำหรับไอ้นี่เดี๋ยวลองไปเล่นดูว่า เป็นยังไงนะก็อุ๊ย เรือเท่จัดเลย ก็เดี๋ยวลองไปหาซื้อกันเองนะครับ อุ้ยทำไมอันนี้มัน stat โหดกว่าเยอะเลยอ่ะ อ๋ออันนี้เรือคนอื่นอันนี้เรือผมเนี่ยใช้อันนี้ผมอัปเกรดเสร็จหมดแล้วBattle ลองเล่นดูครับ ดูว่าจะเป็นยังไงนะ มาเล่นไม่เป็นด้วยนะ ซูมเลย เรายิงได้หมดเลยป่ะเราไม่จำเป็นต้องไอ้นี่ป่ะหรือว่าจำเป็นป่ะ อ๋อนู่นฝั่งศัตรูอยู่นู่น7 กิโลครับ นี่เร่งเครื่อง เร่งเครื่องกี่โมง โอเคตอนนี้เรือเรากำลังพุ่งไป ระวังชนภูเขาน้ำแข็ง อุ้ยกดผิด อ๋อเดี๋ยวนะเลือกเป้าได้ยัง ผมยังเล่นไม่เป็นนะครับก็เดี๋ยวต้องผ่านช่องแคบมะละกอก่อน เอ้ยเอ้ยอย่ามาชนอย่ามาชนพี่น้อง ต้องผ่านช่องแคบมะละกอก่อนครับ นี่เจอ ศัตรูครับยิงได้ปะ โดนปะวะ ไม่โดนครับไม่ถึงวะ มันต้องทำยังไงถึงจะโดน จะโดนกี่โมงครับ เจอ ยิง ยิง ดูครับ ปังไม่โดน <laughs> ไม่แม่นเลยส่งเครื่องบินรบไป เล่นไม่เป็นเนี่ยครับเฮ้ยจะมาชนทำไมอ่ะเอาเฮ้ย ส่งมิสไซล์ มันเล็งยังไงวะ โอเคครับเขามาชนเรานะเรือเราน่าจะใหญ่สุดแล้วในนี้ ยิง ปั๊บปั๊บไม่โดนเลย เปลี่ยนกระสุน อันไหนคือกระสุนที่โหดที่สุด โอเคเขา reload นานมาก ปล่อยเครื่องบินไป โอ้ reload นานมากแปลว่าน่าจะกระสุนโหด อันนี้คือวิ่งเร็วสุดแล้วเหรอเนี่ย เขาบอกอะไร warming เฮ้ย มีอะไรมา missile เหรอ ได้ ผมยิงเลยครับ ปัก เต็ม เต็ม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 ผมบอกเลยว่าเต็มเต็มโอเค ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากเล่นนะครับ ก็สามารถโหลดได้ที่เม้นปักหมุดเลยนะครับผมช่วงนี้ก็จะเป็นลิงก์โหลดง่ายอยู่นะครับผมนะชิวๆเลยนะครับ โหลดง่ายๆเลยแค่ปลดล็อกไม่กี่ลิงก์ก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับ โอเค ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายอยากได้เกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
ในเธอได้ทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกสิ่งแต่เธอก็ทุกอย่างเธอก็ให้ฉัน move on เธอไม่ต้องฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยรักและ fuck you.